สวัสดีครับชาว S H W ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sport Hist The World ช่องที่จะพาคุณย้อนรอยประวัติศาสตร์กีฬาที่น่าตื่นเต้นที่สุดในโลก วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของชาย ผู้เปรียบเสมือนโคลอสซัสแห่งวงการมวย ชายที่ชื่อว่าวลาดิเมียร์ คลิทช์โก ชายผู้ที่สร้างปรากฏการณ์และครอบครองบัลลังก์เฮฟวีเวทอย่างยาวนาน คุณเคยสงสัยไหมว่า อะไรคือเบื้องหลังความแข็งแกร่งอันไร้เทียมทานของเขา ชีวิตของเขาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ มันเต็มไปด้วยหยาดเหงื่อและเลือดที่ต้องแลกมาเพื่อคำว่าแชมป์ และวันนี้เราจะมาเปิดตำนานบทนั้นไปพร้อมกัน เรื่องราวของวลาดิเมียร์เริ่มต้นขึ้นในเมืองโซอิเลตส์ประเทศรัสเซียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ก่อนที่ครอบครัวของเขาจะย้ายไปยูเครนในภายหลัง ในช่วงวัยเด็ก เขาและพี่ชายวิตาลีคลิชโกไม่ได้เกิดมาพร้อมกับความมั่งคั่ง พวกเขามีชีวิตที่เรียบง่าย แต่มีสายใยผูกพันกันอย่างแน่นแฟ้น วิตาลีเป็นทั้งพี่ชายผู้ปกป้อง และแรงบันดาลใจคนสำคัญของเขามาโดยตลอด พวกเขาเริ่มฝึกมวยตั้งแต่อายุยังน้อย ด้วยความชื่นชอบในกีฬานี้เป็นทุนเดิม และนี่คือจุดเริ่มต้นของการสร้างตำนานบทใหม่ในวงการมวยโลก เมื่อเติบโตขึ้น วลาดิเมียร์และวิตาลีได้ตัดสินใจเข้าสู่เส้นทางมวยสากลอย่างจริงจัง พวกเขาฝึกฝนอย่างหนักหน่วงในยิมเก่าๆ ที่เต็มไปด้วยหยาดเหงื่อและกลิ่นเหล็ก เสียงของกระสอบทรายที่ถูกอัดด้วยหมัดที่หนักหน่วงดังสนั่นไม่เคยหยุดหย่อน วลาดิเมียร์มีพรสวรรค์ทางกายภาพที่โดดเด่น ทั้งส่วนสูงและช่วงแขนที่ยาวทำให้เขาได้เปรียบในการโจมตีจากระยะไกล แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือความมุ่งมั่นของเขาที่ไม่มีใครเทียบได้ เขาผลักดันตัวเองไปจนถึงขีดจำกัดทางร่างกายและจิตใจทุกๆวัน เขาเชื่อว่าความสำเร็จไม่ได้มาจากการโชคช่วย แต่มาจากการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง และเขาก็พิสูจน์มันให้โลกเห็น ความมุ่งมั่นของวลาดิเมียร์ไม่ได้เป็นเพียงแค่คำพูด เขาได้พิสูจน์ตัวเองในเวทีระดับโลก การคว้าเหรียญทองในการแข่งขันโอลิมปิกที่แอตแลนตาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญในชีวิตของเขา มันไม่ใช่แค่เหรียญรางวัล แต่มันคือการประกาศให้โลกได้รับรู้ว่า วลาดิเมียร์ คลิชโก ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วในฐานะนักมวยชั้นนำระดับโลก หลังจากความสำเร็จในโอลิมปิก เขาได้ก้าวเข้าสู่เส้นทางมวยอาชีพอย่างเต็มตัว และเริ่มต้นสร้างตำนานบทใหม่ของเขาในรุ่นเฮฟวีเวท ในฐานะนักมวยอาชีพ วลาดิเมียร์ได้สร้างสถิติที่น่าทึ่ง เขาครองตำแหน่งแชมป์โลกมาอย่างยาวนานกว่าทศวรรษ ด้วยสไตล์การชกที่แม่นยำ ทรงพลัง และมีสติปัญญา เขาไม่ใช่แค่ใช้กำลัง แต่เขายังใช้สมองในการวิเคราะห์คู่ต่อสู้ เขามักจะใช้ระยะชกที่ได้เปรียบจากช่วงแขนที่ยาว และปล่อยหมัดที่หนักหน่วงราวกับค้อนเหล็ก เข้าใส่คู่ต่อสู้ การเคลื่อนไหวของเขาในสนามมวยนั้น ราวกับนักเต้นบัลเล่ต์ที่สามารถปล่อยพลังทำลายล้างได้อย่างน่าทึ่ง นี่คือเหตุผลที่เขาได้รับฉายาว่า DrSteelhammer หรือคุณหมอค้อนเหล็ก ซึ่งสะท้อนถึงทั้งความฉลาดและความแข็งแกร่งของเขา แต่การเดินทางสู่จุดสูงสุดนั้นไม่ได้ราบรื่นเสมอไป วลาดิเมียร์ต้องเผชิญกับความพ่ายแพ้ที่น่าจดจำหลายครั้ง ความพ่ายแพ้เหล่านั้นไม่ได้ทำให้เขาท้อถอย แต่กลับทำให้เขาลุกขึ้นมาแข็งแกร่งกว่าเดิม เขาเรียนรู้จากข้อผิดพลาด ปรับปรุงแก้ไข และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ นี่คือจุดเด่นของเขา เขาไม่เคยหยุดนิ่ง และนี่คือสิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างจากนักกีฬาคนอื่นๆ เขาไม่เคยโทษโชคชะตาหรือคู่ต่อสู้ แต่เขาเลือกที่จะควบคุมสิ่งต่างๆ ด้วยตัวเขาเอง และมองทุกความพ่ายแพ้เป็นบทเรียนอันล้ำค่า ในที่สุด ความพยายามของเขาก็ได้รับผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่ วลาดิเมียร์ คลิทช์โก้กลายเป็นแชมป์โลกที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ เขาไม่เพียงแค่ชนะการแข่งขัน แต่เขายังได้รับความเคารพจากทั้งคู่ต่อสู้และแฟนคลับทั่วโลก ความสำเร็จของเขาไม่ใช่แค่การเป็นแชมป์ แต่คือการเป็นตัวแทนของความมุ่งมั่น ความมีวินัย และความทุ่มเทอย่างแท้จริง เขาสอนให้เราเห็นว่าความสำเร็จที่ยั่งยืนนั้น ไม่ได้มาจากพรสวรรค์เพียงอย่างเดียว แต่มาจากความพยายามที่ไม่หยุดยั้งต่างหาก หลังจากแขวนนวมไปในปี สองพันสิบเจ็ด วลาดิเมียร์ คลิทช์โกก็ยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายทั่วโลก เขาไม่ได้หายไปไหน แต่เขากลับไปเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจในอีกรูปแบบหนึ่ง เขาใช้ประสบการณ์จากวงการมวยมาถ่ายทอดเป็นบทเรียนชีวิต เป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจ และเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ เขาแสดงให้เห็นว่าความแข็งแกร่งไม่ได้มีแค่ในสังเวียนมวย แต่มีอยู่ในทุกๆมิติของชีวิต คุณสามารถนำหลักการของเขามาใช้ได้ ไม่ว่าจะเป็นการวางแผน การควบคุมตัวเอง หรือการเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆ ในชีวิต เรื่องราวของวลาดิเมียร์ คลิชโกสอนให้เราเห็นว่าความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้วัดจากจำนวนชัยชนะเพียงอย่างเดียว แต่วัดจากความสามารถในการลุกขึ้นยืนเมื่อคุณล้มลง และการก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง ทุกครั้งที่คุณรู้สึกว่าคุณทำไม่ได้ ให้ลองนึกถึงชายคนนี้ ชายที่ใช้ความพยายามและความมุ่งมั่นสร้างประวัติศาสตร์ให้กับตัวเองและวงการกีฬา เขาไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นแชมป์ แต่เขาฝึกฝนตัวเองเพื่อเป็นแชมป์ และเขาได้ทำมันสำเร็จ และนี่คือเรื่องราวของตำนานนักมวยผู้ยิ่งใหญ่ วลาดิเมียร์ คลิชโก ถ้าคุณชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์กีฬาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดติดตามช่อง S H W และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์สุดพิเศษจากเรา คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยว่าอยากให้เราเล่าเรื่องของนักกีฬาคนไหนอีกบ้าง แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ